สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ มีข้อแนะนำเกี่ยวกับกระเดื่องกดวาล์วนะครับ อ่า Honda Click i นะครับอ่าเราจะหยิบมาดูเอ่อจะมาหยิบมาดูใกล้ๆเลยนะครับ ตรงนี้ <coughs> อ่าด้านนี้นะครับ ไอ ดี นะครับนะครับ ด้านนี้ ไอ ดี นะครับ โอเค เนี่ยตัวนี้ ไอ ดี มันจะมีตัว i ตรงนี้นะครับนะหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ หรือบางคนก็รู้อยู่แล้วนะครับสำหรับช่างก็จะรู้ดีนะครับ ในส่วนนี้ นี่เลยนะครับ ตัว i ตัวนี้ ส่วนถ้าด้านไอเสียเนี่ยก็จะเป็นตัว E นะครับตัว E นะ บางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยก็มีความแตกต่างในแต่ละอย่างนะครับ อันนี้ก็ข้อควรจำแล้วก็ควรปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ ชุดนี้นี่ก็ในส่วนของอ ตัวแกนปรับตั้งวาล์วนะครับ ปลาย นิ้วที่ชี้นี่นะครับ <coughs> เห็นนะครับ ถ้าหากว่ามันบานมากเกินไปเนี่ยเราก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ นะตัวละไม่กี่บาทนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เวลาปรับตั้งนะครับ เพราะถ้าตั้งไม่ได้ก็มีผลกระทบเหมือนกันนะครับ ก็นำฝากนำเรียนบอกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เราจะได้แยกประเภทให้ได้นะครับว่าอันไหนกระเดื่องกดวาล์ว ไอ ดี หรือไอเสียนะครับ อันนี้เป็นแบบ roller นะครับนี่นะครับ มันสามารถหมุนได้เนี่ยนะครับ ซึ่งกดกับ camshaft นะครับ หรือเพลาลูกเบี้ยว เล็กๆน้อยๆนะครับ ขอนำฝากนะครับ ตรงนี้สิ่งที่เราควรจะรู้นะครับ พอถึงระยะเวลาหนึ่งตรงนี้หมดอายุการใช้งานนานมันจะเสียสักครั้งหนึ่งนะครับ จะวาล์วยันวาล์วอะไรก็แล้วแต่ในส่วนนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับ การปรับตั้ง ส่วนตัวนี้ก็แกนแกนล็อกนะครับ อ่า นะครับ อ่าตัวเอ่อน็อตล็อกครับโทษทีนะครับอ่า น็อตล็อกล็อกแกนปรับตั้งวาล์วเวลาจะล็อกอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องให้มัน แน่นให้มันกระชับพอดีนะครับ หัวจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะ โอเคครับ เนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ขอนำฝากเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงสิ่งที่ดีๆ จะนำมาฝากอีกนะครับ ในคลิปต่อไป อี พี ข้างหน้า ก็ กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้เลยนะครับ อยากจะทราบเรื่องอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับเผื่อ มีโอกาสได้ทำ <coughs> คลิป มานำเสนอนะครับ อาจจะเสียงดังฟังไม่ชัดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าดีนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดโอกาสก็กดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งไว้รอเลยนะครับ โอเคครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ถือพอใช้ได้อยู่ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับผู้ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ